สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว Gaming Fishing ทุกท่านนะครับ <coughs> ก็ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับอาโอ้เว้ยนะครับวันนี้ ผม ก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูว่าผมไม่ได้เล่นนานฝีมือผมจะตกไปเยอะขนาดไหนนะครับก็ไปดูกันเลยครับ ขอเป็นบทธรรมดาก่อนนะ ถ้าเป็นแรงเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดครับ เล่นใหม่ๆนะ ขอเป็นธรรมดาก่อน อืม เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยครับว่าตอนเลือกตัวละครจะเลือกตัวอะไร อ้าว ไม่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเลย <coughs> โอ้ฝั่งเราเด็กกระโปงครับ โอ้ เด็กน้อย เอ้ย ตาย เด็กน้อยเดี๋ยว ลายป่าไป อืม ว่าเล่นคอร์สดีกว่า คอร์สนี่ไม่ได้เล่นนานมากเลย ถ้าเล่นกากยังไงก็ <laughs> ขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าผม ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้เอ่อไม่นานนะครับ ก็จะเก่งกังๆหน่อย ประมาณนี้ <coughs> เอาไหนดีวะ เอาแบบคลาสสิกคลาสสิกดีกว่า หรือว่าอันนี้ หรือว่าเอาอันนี้ อันนี้ก็เท่ดี อันนี้ก็คลาสสิก คลาสสิกกว่าครับนี่ร่างทองในตำนานครับ ตัวละคร ที่เล่นยาก มากใน อาร์ วี โอ้โหลิง โอ้เวเลส โอ้ แหลด โอ้ แต่ละตัวครับ <coughs> จะรอดไปเนี่ย แล้วเอานาคอสมาเล่นซะด้วย <coughs> ผมว่าผมคงจะต้องแบบ ตึงๆเลยอะนะ เจอแรดอีก เช็คระยะหน่อย <coughs> ลิงกัง เด็กเตี้ย โอ้ ตัวแม่ โอ้ตัวแม่ก็มา อันนี้อะไรเนี่ย เอเอเอหน้าหล่อ เออเอหน้าหล่อ
ต้อนรับการกลับมาของข้า
อัดวิดีโอมันแหลกมากด้วย
ปราบศัตรูให้สิ้น
ผมว่าตานี้ผมน่าจะได้เล่นเป็นสายขวานแล้วครับ ดูดูแหลกแหลกจัด ไม่ได้เล่นนานมากนะ ไม่รู้มันจะเล่นง่ายเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า
First blood!
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
อื ม
You have defeated an enemy! You have defeated an enemy!
โอ้โหไม่ทัน หิว <laughs> คุ้มอยู่ครับ
You have been defeated.
คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ หิว หิวไง หิว หิว ลิง ถ้าเจอลิงต้องออกเป็นเกาะนะครับ รองเท้าเกาะจะดีกว่านะครับเพราะว่าลิงมัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
damage กายภาพ
An ally has been defeated.
ค่อนข้างแรง
An ally has been defeated.
เป็นการแก้ทางเฉพาะหน้านะครับ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราไปเคลียร์กลางก่อน มาดิครับเฮียมาดิครับ
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
ไม่ได้เล่นนานครับ ก็จะเก่งๆหน่อยนะ เพราะว่านาคอสเป็นตัวที่แบบต้อง
An ally has been defeated.
ใช้ skill play ค่อนข้างสูงเลย มันมันเล่นยาก
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
โอ้ คือแบบไม่ได้เล่นนานมากอะ อ้าวค้างเนี่ยครับ ค้างแล้ว เป็นทุกตาเลยครับ ไอ้ค้างแบบนี้ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม กลางบานเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
รอเพื่อน เข้าใจเพื่อน จะมีเสียงอะไรแปลกๆคอกแคกคอกแคกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีไมค์นะ ต้องใช้หูฟังใส่ข้างๆหูเอาเฮ้ย โอ้ว่ามังกรหายไปไหน
An enemy has been defeated.
อืม มังกรแล้วครับจังหวะนี้ครับ เราต้องรีบกินมังกรให้ได้ก่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
ที่ว่าทีมเราจะได้ ตังค์นำ
An enemy has been defeated.
แล้วเพื่อนไม่มาด้วยนะ
รวมตัว แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
เออ
You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม
Ultimate.
เดี๋ยวครับ แนะนำเป็น Spear of Longinus ก่อนนะ ต้นเกม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น โอ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวของ อ่า ไอ Broken Spear ครับ ไม่ก็เปลี่ยนเป็นเจ้า
Ultimate.
มุรามาสะนะครับ ช่วงท้ายเกมเนาะ ช่วงกลางๆเกมท้ายเกมเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้เลยครับ
An ally has been defeated.
ถอย
เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะต้องเน้นถึกไว้ก่อนครับ
Onslaught. Double kill.
เพราะเราเจอลิงนะ เนี่ยสังเกตผมออกของดิ
ไม่อยากจะเชื่อ
นี่คือเป็นวิธีแก้ทาง
Triple kill.
เอ่อ แต่ว่าในกรณีที่เจอตัวแบบนั้นนะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
แนะนำว่าถอยก่อนนะครับ
Shut down. An enemy has been defeated.
ไม้ด้วย
ได้แล้ว
Ultimate.
ฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงนี้ นาคอสเป็นตัวที่ต้องใช้ของเยอะพอสมควรเลย
An enemy has been defeated.
โจมตี รอสได้เลย
Shut down.
เน้นฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงต้นเกมนะเรายังไม่ต้อง
รวมตัว
gank ไปบ่อยๆนะครับ
ดีมาก
เนี่ยครับเราของเริ่มมีแล้วครับอืม
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมไม่หนี ไม่ทันครับ
Ally has been defeated.
โอ้โหเสียดายมาก
Enemy double kill.
มันได้บัฟไปด้วย <coughs> หนีไม่ทันครับ
Your tower has been destroyed.
โจมตี เวเรส
เวเลนนี่แก้ทางง่ายนะครับออกเกาะสะท้อนมานะแต่ถ้าฝั่งนู้นตัวใดตัวหนึ่งมันมี
An enemy has been defeated.
เกาะกันเวทมาเกาะสะท้อนก็จะไม่ได้ผลนะครับเพราะว่ามันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์
ช่วยดู
Ultimate.
สะท้อนเลยนะ
มาหลอก
<coughs>
ได้เลย รวมตัว
มาหลอกเสียเปรียบครับ
ป้องกัน มาหลอกระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
เรียบร้อยครับถอยก่อน
An enemy has been defeated.
เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับต้นเกมเราฟาร์มไปก่อนนะถ้าเราโชคดีเราก็จะ
Double kill.
แล้วเราต้องเจอทีมดีๆด้วยหน่อยนะไม่ใช่แบบเจอทีมแปลกๆมาแล้วแบบโอ้โหเราเล่นอย่างดีแล้วมาว่าเราเฉย <coughs>
Dragon and Slayer have evolved.
มาว่าเราเฉย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อะไรประมาณนี้ครับ
โจมตี Dark Slayer
เห็นไหมครับผมมีหลาย damage มากเลยตอนนี้ทั้งชิทั้งขาวทั้งอะไรโอ้โหสารพัดนะครับคือแบบ damage มหาศาล อะแต่มันเป็นลูกผสมนะครับ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ถอย
รอลิงนะครับลิงดักพุ่ม
You have defeated an enemy.
เราหาจังหวะออกนะเพราะว่านาคอสเป็นตัวที่ยืนไฟได้ไม่นานนะครับต้องหาจังหวะตอดออกตอดออก
ถอย ไปซุ่มรอป้อมเลน มังกรของเรา
You have defeated an enemy.
ถูกโจมตี
ออกได้ออกเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลิงจะมาดักเอาลิงลิงตายแล้วครับต้องเล่นเป็นจังหวะนะท่านผู้ชม
Your tower has been destroyed.
ต้อง skill play สูงอยู่ผมก็เล่นมานานอยู่นะนาคอสแต่ว่าเล่นไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ส่วนใหญ่ผมจะไปเน้นเล่นตัวง่ายๆอย่างซานิสเนาะซานิสเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ว่า
Double kill.
สุดยอด
เล่นง่ายครับซานิสเนี่ยเล่นง่าย
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ได้แล้วครับ ชิมาเลย สกิลของนาคอสส่วนใหญ่จะเป็นการเปิดจังหวะนะครับ
Onslaught.
เปิดเปิดจังหวะหนี เปิดจังหวะหนีแล้วก็เข้าไปสวน <laughs> เข้าไปสวนนะครับ
Bloodbath. Double kill.
เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เพื่อนตามสบายนะครับ เราก็ไม่ต้องอะไรมาก
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ชนะแน่นอนนะ
Shut down. Eight.
อืมปาดทีเดียวครับ
Bloodbath.
เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้แหละครับผมเราก็ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Eight. Victory!
โอ้โหไม่ได้เล่นนานมากเลย คือแบบตึงจัดนะ ตึงจัดๆเลย อืม โอ้ ไม่ได้เอ็มอ่ะ ได้ ได้มากเลย นี่ เจ็ดจุดห้าครับ โอ้ ของผมทีมไฟน้อย ของผมทุกอย่างน้อยหมดเลยนะ แต่ว่า <coughs> ผมเปิดจังหวะให้เพื่อนดีนะ เปิดแล้วก็หนีอ่ะ ผมไม่ได้อยู่ในไฟไง ของผมคือแบบเปิดแล้วก็ถอย เปิดแล้วก็ถอยนะครับ ฆ่าแล้วก็ถอยนะ อันนี้ก็เป็นสเต็ปการเล่นของเจ้าตัวนาคอสเนาะ มือหลักในในตัว ก็จบเพียงเท่านี้แหละสำหรับการเล่นนาคอสนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเล่นตัวอื่นขำๆไปนะครับ อ่ะ พอได้มีอะไรลงนะครับ เดี๋ยวผมขอไปทานข้าวก่อนนะครับผมนะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ